สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ อยู่กับน้องสายคนนี้นะครับผม GG ที่ซ่อง GG พารวย Channel ครับผม คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอย หวยฮานอย สูตรแยก4 นอยครับผม วันที่ 4 เดือน 6 ปี 67 นะครับผม เมื่อวานนี้เข้า2นอย เข้าเป็นนอยแรกแล้วก็นอยสุดท้ายนะ นอยแรก แต่ก็ยังฟันเลขให้ถูกนะ เมื่อวานนี้ฟันเลขให้ถูกนะ นอยเฉพาะกิจฟัน7นะจอ74 VIP ฟัน2จอ26นะ ก็ เข้า2นอยหลุด2นอยครับผมเสียดายถึงเวลาพัฒนานะครับผม ผมให้1กับ3นะออกมา1 3เสียดายจริงๆเลย ผมไม่ได้เอาตัวเด่นมาจับคู่กันนะ ก็มาตามงวดนี้กันต่อเลยนะครับผม ฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับนะ มาดูตัวเลขกันเลยครับผม เมื่อวานนี้ครับผมฮานอยเฉพาะกิจ2 4 7แล้วก็58ผมให้7กับ8ฟัน7ฟัน7จ่อ74นะเป็นตัวเน้นด้วย74 58นะครับผมไม่มี มี75แล้วก็ไปเอา71 <laughs> ไม่เอา85เสียดาย สำหรับ VIP 79126ครับผม ผมให้2กับ1นะฟัน2ฟันถูกจอ26เป็นตัวเน้น ตรงๆเลย91ไม่มี91ไม่มีเนาะมีแต่29 27 19 91ไม่มี ก็มาตามกันต่อนะครับผม มาเริ่มจากฮานอยแรกครับผมฮานอยเฉพาะกิจ เด่นนะครับผม4กับ3 38 35 30 48 45ตามด้วย40 39 49 31ตามด้วย37วันนี้วันที่ 4 ฟัน3นะครับผม ฟัน3นะ38 35 30แล้วก็45ครับผม38 35 30 45นะครับ ฮานอยนะครับผมฮานอยเฉพาะกิจนะครับก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยต่อไปก็จะเป็น ฮานอยที่2ฮานอยพิเศษ เด่นนะครับผมเด่น7กับ8ฮานอยพิเศษนี่ผมยังไม่เข้าเลย ยากจริงๆฮานอยเนี่ย7กับ8นะครับผม75 7 9 7 0 8 5 8 9 8 0กันไว้ด้วยเนาะ72 82 71ครับผม แล้วก็81ฟัน7นะครับ75 79 70แล้วก็8 8 5ครับผม75 79 70 85นะครับ ฮานอยนะครับผมที่2ฮานอยพิเศษจบไปแล้วครับผม ต่อไปนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นนอยปกติ เด่น7กับ8 7กับ8เนาะก็จะมี73 75ครับผม71 83 85 81กันนะครับผม74 84 79ครับผมแล้วก็80ฟัน7นะครับ 73 75 71 85ครับผม 73 75 71 85นะครับ สำหรับฮานอยนะครับผมปกติก็จบไปแล้ว ต่อไปนะครับผมต่อไปก็จะเป็น VIP เด่นนะครับผมให้5นะ5กับ6 5กับ6เนาะก็จะมี51 59 51 59 53ส่วน6ก็จะมี61 69แล้วก็63กันไว้ด้วยนะครับผม54 64 50ครับผมแล้วก็52ฟัน5นะครับผม5แน่นอน51 59 53แล้วก็69ครับผม51 59 53 69นะครับ ก็มีเท่านี้ครับผมสำหรับฮานอยของวันที่4เมื่อวานนี้เข้า2นอยเนาะวันนี้ก็ขอให้เข้า2 3 2 3นอย4นอยนี่คงจะเป็นไปไม่ได้ครับผม4นอยนี้มันยากเกินไป เข้าวันละ2-3นอยก็ยังดี สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ